สวัสดีครับ มื้อนี้ผมจะพาพี่น้องมาชมวิธีการทำให้กระโบมมันใหม่ครับ ให้มันใช้ได้ดีคือใหม่ๆครับ นี่ครับ มันเก่าครับ แล้วผมจะทำให้มันใหม่
ฝากกดติดตามช่องแบบของกร channel แหน่นะครับผม ขอบคุณครับ
แบบง่ายๆครับ เดี๋ยวพี่น้องมาเบิ่งนำกันครับว่า วิธีทำกระโบมให้มันใหม่ จะทำกันจั่งใด อันนี้เขาเจ้าทำมาแต่สมัยเก่าแล้วครับ ใช้ผ้าถากเอาครับ แต่ว่าในมื้อนี้ผมจะใช้เครื่องขัดให้มันงามคือเก่าครับ ให้มันงามกว่าเก่าครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับ เบิ่งกันวิธีทำกันครับ ครับ มาชมกันเลยครับว่าวิธีทำกันทำแบบใด เดี๋ยวผมจะขัดให้เบิ่งครับ ให้มันใหม่แบบใหม่เลยครับ เบิ่งไปนำกันครับ นี่ครับ ใหม่ปานหยังครับ แบบง่ายๆ ครับ แค่ขัดเอา ส่ำของใหม่เลย ครับ นี่ครับ ข้างในเห็นแล้วแล้วครับ ผมจะขัดหน้ามันนี่ครับ นี่แหละครับ ทางหน้ามันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาทางหลังครับ เดี๋ยวจะขัดทางหลังครับ ครับสุดท้ายนี่ผมจะขัดก้นมันครับ นี่ครับจากดำๆขาวจบไปยังครับ พี่น้องอย่าถิ่มนะครับ เอามา ขัดใหม่ ก็ใส่ได้คือเก่าครับ นี่นะครับ สำหรับการขัดกระโบมใหม่ครับ กระโบมสายข้าว ถ้าพี่น้องบ้านใดมีกระโบมเก่าๆ ครับ อย่าถิ่มนะครับ ให้พี่น้องนำมาขัดใหม่ครับ ก็ใช้ได้คือเก่าครับ ของเก่าก็ใช้ไปอีกได้โดนอยู่ครับ นี่ครับ กระโบมสายข้าว แบบพื้นบ้านโบราณอีสานครับ ยังนิยมใช้กันอยู่ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและกดติดตามครับ คลิปหน้าผมจะหาเรื่องราวสาระดีๆ มาฝากพี่น้องอีกครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ฝากกดติดตามช่องแบบของกร channel แหน่นะครับผม ขอบคุณครับ